เก็บไปเก็บมาเต็มตาพ่อรอพี่น้องเอ้ย มันคักมันคัก โอ้มาออกอยู่กลางทางอะแก โอ้ เอาเอา พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้ว อืม พอแล้วพอแล้ว มันมัน พอแล้วพี่น้องพอแล้ว มาเร็วมาเร็ว อืม คักคักคัก มันมัน เห็ดปวกหมูนี่ เน่าวัดเลยพี่น้องเสียดายครับ หลังอ้อมต้นไม้ลงของ ไรครับเน่าวัดเลย เสียดายเสียดาย ล่ะ ว้า น่ะ น่ะ เน่าวัดเลยครับ โอ้ยเสียดายดิ มีพี่น้อง จอดรถไว้ลงมาพ่อพอดี เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก พูดละ พูด ปาด มันนั่นมัน ล่ะ จอดรถไว้มาพ่อพอดีครับ ลงรถมาพ่อเลยพี่น้องว่ะ ว่ะ ว่ะ มันแล้วมันแล้ว นี่มันพี่น้อง นั่นแหละมันมัน ปวกปวก ขอเก็บก่อนพี่น้องคนที่ไม่เห็นคนที่ไม่เห็นก่อน เพิ่งดูพี่น้อง จนได้ได้จนว่าได้นั่งเศร้าเมื่อย นะครับนี่อีกอยู่ป่ะ ว่ะ ว่ะ เอาเก็บตัวครับเก็บตัว เดี๋ยวคนที่ไม่เห็น พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้ว พออีกแล้วพออีกแล้ว เอ้ย มานะมานะ อยู่ติดทางเลยครับ เนี่ยทาง อื้อหมานคัก กำลังว่าสิกลับบ้านพี่น้อง มาพ้ออีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวก ว่าสิกลับบ้านนะครับว่าไง ว้า ว้า อ๋อหมานคักมือเนี่ย เก็บไปเก็บมาเต็มตาพ่อรอพี่น้องเอ้ยหมานคักหมานคักเห็ดปวกครับ ยอด